ทำนายความฝัน และเลขมงคลนับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบพระคุณครับ ฝันเห็นพญานาค หากผู้ชายที่ยังไม่เคยผ่านการบวช ฝันเห็นพญานาค ทำนายว่าถึงเวลาที่ควรบวชเพื่อทดแทนคุณบุพการีแล้ว หากผู้หญิงฝันเห็นพญานาค ทำนายว่าถึงเวลาที่ควรหาเวลาไปปฏิบัติธรรม ชำระล้างให้จิตใจสงบ เพื่อหนุนนำชีวิตให้ดียิ่งขึ้น ในอีกในหนึ่งทำนายได้ว่าจะมีโชคดีมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค หรือได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้าชีวิตเต็มไปด้วยอุปสรรคจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ อุปสรรคเบาบางลง ฝันเห็นพญานาคสีเขียวหรือสีทอง หากฝันเห็นพญานาคสีเขียวทำนายว่าชีวิตจะต้องประสบพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง ซึ่งจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีหรือไม่ดีขึ้น มิอาจชี้ชัดได้ขึ้นอยู่กับการกระทำในปัจจุบันของคุณด้วย แต่ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าฝันเห็นพญานาคก็มักจะตีความไปในทิศทางที่ดีมากกว่า หากฝันเห็นพญานาคสีทอง ทำนายว่าสถานการณ์ชีวิตที่เป็นอยู่จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ มีโอกาสรับทรัพย์จากการเสี่ยงโชคพอสมควร หรือหากแม้นกำลังประสบเคราะห์กรรมอยู่ อย่างน้อยๆเรื่องร้ายๆก็จะมลายหายไป ศัตรูจะแพ้ภัยตัวเอง ฝันเห็นพญานาคเกี่ยวรัดตัว หากเป็นโสดอยู่ ทำนายว่ามีเกณฑ์จะพบคู่ครองที่เคยร่วมบุญร่วมสร้างกันมา คนคนนี้จะเป็นคนที่ร่ำรวยทรัพย์สินบริบูรณ์ วาสนาดีมีเกียรติ หรือเป็นคนที่มีชื่อเสียงในสายงานของตัวเอง หากแต่งงานหรือมีคู่ครองอยู่แล้ว ทำนายว่าจะได้โชคลาภจากการเสี่ยงดวง หรือผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนในเรื่องที่ขาดเหลือ แต่ถ้าฝันเห็นพญานาคสองตัวเกี่ยวรัดกันเอง ทำนายว่าจะได้บุตรไว้สืบวงศกุลหรือสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา ฝันเห็นพญานาคทำร้าย หากเป็นโสดอยู่ทำนายว่าจะได้พบคนดีที่รอคอย แต่ยังมีเหตุที่ทำให้ต้องห่างไกลกันอยู่ มิอาจลงเอยกันได้ในช่วงนี้ หรืออาจถูกเพื่อนคนใกล้ชิดคนในครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง กีดกันความรัก ถูกทำให้เจ็บช้ำน้ำใจ หรือเป็นความรักที่ต้องต่อสู้เพื่อให้ได้มา ต้องใช้ความพยายามและความอดทนอย่างมากกว่าที่จะสมหวังในความรัก หากสมรสแล้วทำนายว่าชีวิตรักที่ไม่ดีจะดีขึ้น หรือถ้าดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก เลขมงคล ห้าเก้า ห้าหก หกศูนย์ ห้าหกเก้า เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เจ็ดหกศูนย์ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติรับชมคลิป หากคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญฝากกดติดตามช่องนิมิตทำนายด้วย หากท่านมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำนายฝัน หรืออยากจะให้ทางช่องทำนายฝันเกี่ยวกับเรื่องอะไร ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณครับ